เอาเธอ
ฮะ
ไปไหนเนี่ย
ไปซื้อของปากทาง
โอ้โหซื้ออะไรรู้ไหมรถอะไรเนี่ย
รถอะไร
รถสายประกวดโอ้โหอะไรเรื่องๆขนาดนี้ จะขี่
ขี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาไปจอดนะเนี่ย ดูดิโอ้เนี่ยเปื้อนเลยล้อนี่ ไปหาผ้ามาเช็ดเลย โอ้พี่เก๋เอามาจอดโชว์จะไปขี่อะไรนี่
ไม่มีรถขี่เนาะก็ต้องขี่คันนี้
โอ้รถเยอะแยะ ไม่ได้ไม่ได้เอาไปจอดเลย เอาไปเก็บ เอาไปเก็บขี่คันใหม่เนี่ย
ไหว
เอาจะไปซื้อร้านไหน
เฮ้ยอยู่ข้างหน้า
อ๋อข้างหน้านี่เอาเดินไปเอารถไปจอดไว้ รถมีไปจอดไม่ขี่อะไรโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้
โอ้ยหนอ
ไม่ได้ไม่ได้เอาไปจอดแล้วเหรอ จับ ไปจอด ดูว่าไหลยังเลื่อมโอ้จะไปขี่อะไรเนี่ย ดูขาตั้งดิโคตรเฟี้ยว ไปไปโอ้ย ไม่ได้เลยเผลอไม่ได้ นี่รถเยอะแยะ
อันนี้ก็ขี่บ่ได้
ไม่ น้องใหม่ เดี๋ยวรอชมครับสเต็ปใหม่นี่ฟอร์ซ่า โอ้โหรถอย่างเยอะ